ครับ สวัสดีครับ พบกับ CodingThailand กันต่อนะครับ ในคอร์สของ CSS ทรี นะครับ เราเดินทางมาถึงตอนที่ สองจุดสาม แล้วนะครับ เป็นเรื่องของ Syntax แล้วก็ Selector กันต่อนะครับ ก็ในคลิปที่แล้วนะครับ สองจุดสอง เราก็พูดนะครับถึงเกี่ยวข้องกับ Selector นะครับที่เป็นพื้นฐานเลยนะครับ เช่นพวก ไอ ดี นะครับ Selector แบบ class นะครับ แล้วก็แบบ element เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ที่เราได้รู้จักไปแล้ว คราวนี้เราก็จะมาทำความรู้จักนะครับกับ Selector เพิ่มเติมนะครับ เช่นเป็น Selector ที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ หรือการจัดกลุ่ม Selector ต่างๆนะครับ โอเค ผมเปิดตัว Bracket ขึ้นมานะครับ พร้อมเขียนนะครับ ผมก็ลิงก์ไฟล์ style sheet เหมือนเดิมนะครับ มาที่ไฟล์ style สองนะครับ .css นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ก็พร้อมเขียน อันแรกนะครับที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือเขาเรียกว่าเป็นการ grouping selector นะครับ ก็คือ selector เราสามารถที่เลือก selector นะครับ หรือการจัดกลุ่ม selector ได้นะครับ ถ้า selector นะครับ ถ้า element เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ที่เราจะเลือกนะครับ มันมีคุณสมบัติกับมีค่าเหมือนกัน นะครับ เราสามารถที่มาจัดกลุ่มกันได้ คือไม่ต้องเขียน โค้ดตัว CSS ซ้ำซ้อนนะครับ โอเค มาลองดูนะครับ เช่นผมมีตัว หัวข้อข่าวแล้วกัน สมมุติว่าเป็นข่าว ข่าวรับสมัครงานแล้วกันนะครับ โอเค โอเค อาจจะมีอะไร มีพารากราฟนิดนึงแล้วกันนะครับ ข่าวหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะมีตัวสมมุติแล้วกันนะครับ เป็น เอช สาม นะครับ ข่าว นักศึกษานะครับ ก็อาจจะมี P อีกตัวหนึ่งนะครับ สมมุติเป็นเนื้อข่าว โอเค แบบนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าผมอยากให้ตัว เอช สอง นะครับ กับตัว เอช สาม เนี่ยมีตัวอักษรสีแดงนะครับปกติถ้าเราเขียน CSS เราก็จะเขียนแบบนี้ใช่ไหมตัว เอช สอง นะครับ โอเค มีสีแดงนะครับ มี color เป็นสีแดง นะครับ ผมอยากได้ เอช สาม ด้วย ผมก็จะเขียน เอช สาม ใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัว color เป็น สีแดงเช่นเดียวกัน แบบนี้ ถ้าเขียนแบบนี้มันยาวนะครับ โอเค ถ้าเราเห็นนะครับ property แบบนี้นะครับ อ่า ตัวคุณสมบัติแบบนี้ เช่น color เหมือนกัน แล้วก็ โอเค ค่าเหมือนกันด้วย อ่า สีเหมือนกันอย่างนี้ เราสามารถที่จะกรุ๊ปรวม นะครับ สองอันนี้ให้เป็น กลุ่มเดียวกันได้นะครับ เช่นผมจะเอา เอช สอง เนี่ยไปกรุ๊ปรวมกับตัว อ่า โทษที เอา เอช สาม เนี่ยไปกรุ๊ปรวมกับตัว เอช สอง ตรงนี้นะครับ ผมก็แค่ ประเด็นคือใช้เครื่องหมายคอมมานั่นเอง นะครับ ในการกรุ๊ปรวมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีกรุ๊ปหลายๆอันนะครับ ที่มีสีแดงหมด เราก็สามารถที่จะมาคอมมาแบบนี้ต่อได้นะครับ จะเป็น element อะไรของ เอช ที เอ็ม แอล อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ มาดูลองเปิดดูแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้น เอช สอง กับ เอช สาม ตัวนี้ก็ควรที่จะเป็นสีแดงใช่ไหมครับ ผม refresh ดู โอเค เอช สอง กับ เอช สาม ตัวนี้เป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ เรามี selector อะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็น selector นะครับ ที่ชื่อว่า descendant นะครับตัว descendant descendant selector นะครับ ตัว descendant selector นะครับให้เราจำง่ายๆก็คือเป็น selector ที่มีการสืบทอดกัน นะครับสืบทอดคุณสมบัติกันนะลงไปเรื่อยๆเป็นชั้นๆนะครับถ้าเราเปรียบเทียบก็คืออมีแม่ตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวลูกเนี่ยสามารถที่จะสืบทอดนะครับสิ่งต่างๆคุณสมบัติต่างๆของแม่ได้นะครับไม่ใช่แค่ลูกอย่างเดียวนะครับถ้าซ้อนลงไปอีกอาจจะเป็นหลานเป็นเหลนอะไรต่อๆไปก็คือมันสามารถที่จะ สืบทอดพวกคุณสมบัติกับค่าของ CSS เนี่ย ย่อยๆต่อลงไปได้นะครับ ถือว่าเราเป็นการ selector ที่ค่อนข้างใช้บ่อยมากเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับสมมติผมมีข่าวอีกอันนึงนะครับ เป็นข่าวบุคลากรนะครับ ข้างในผมอาจจะมี สมมุติอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น article แล้วกัน นะครับ ภายใน article เนี่ยผมก็จะมี สมมุติว่ามีตัว paragraph แล้วกันนะครับเป็นข่าวหนึ่งนะครับ มี paragraph อีกตัวหนึ่ง เป็นข่าวสองแบบนี้นะครับ สมมุติผมจะให้ article นี่เป็นแม่นะครับก็คือ เป็นเป็นแม่ของตัว ตัว paragraph ที่อยู่ข้างในแบบนี้ นะครับถ้าผมอยากให้เนี่ยครับตัวลูกก็คือตัว p ตรงนี้นะสองชุดตรงนี้ที่อยู่ใน article คือ p สองอันนี้เป็นลูกของ ตัว article นะครับผมอยากให้ตัว p ตัวนี้เป็นสีเขียว นะครับเพราะฉะนั้นผมสามารถเขียนแบบ descendant ได้นะครับก็คือนะครับผมก็จะอ้างตัวแม่ของมันก็คือเป็น article วรรคนะครับตรงนี้ต้องวรรคนะครับการเขียน descendant ก็คือการวรรคนั่นเองนะครับวรรคแล้วตามด้วยชื่อของลูกนะชื่อ element หรือชื่อ tag ของลูกมันนะครับในที่นี้ก็คือเป็น p นั่นเองนะครับเช่นผมอยากให้ p นี้มีตัวอักษรสีเขียวแบบนี้ นะครับอันนี้ถ้าเราอ่านก็คือลูกนะครับ p ทุกๆตัวนะครับแท็ก p ทุกตัวที่อยู่ใน article ตรงนี้ นะครับจะเป็นสีเขียวนะครับโอเคมาลองดูว่าเป็นสีเขียวกันหรือเปล่านะครับอย่าลืมเซฟด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะพารากราฟสองอันนี้เป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าจริงไหมมันสืบทอดไปยังหลานไปยังเหลนได้ไหมนะครับผมอาจจะซ้อนเข้าไปอีกอ่าสมมุติผมซ้อน p ตัวแรกเข้าไปอีก ซ้อนข้างในอ่ะสมมุติข้างในเป็น section แล้วกัน นะครับ อ่ามี p อีกข้างในอีกซ้อนเข้าไปอีกนะครับสมมติว่าเป็นข่าว หนึ่งจุดหนึ่ง อย่างนี้นะครับ อันนี้ P ตัวนี้ใช่ไหมฮะสองอันนี้เป็นลูกของ article นะครับอ่าอันนี้อาจจะเทียบเป็นหลานเป็นอะไรนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ descendant นี่ก็หมายความว่า P ทุกตัวนะครับที่อยู่ใน article นี่ก็ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานนะเป็นหลานหรือเป็นอะไรนะครับมันก็น่าจะเป็นสีเขียวด้วยเพราะฉะนั้นตัวข่าว หนึ่งจุดหนึ่ง นี้ต้องเป็นสีเขียวด้วยเพราะฉะนั้นเราลอง refresh ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับข่าว หนึ่งจุดหนึ่ง ก็เป็นสีเขียวด้วยโอเคเพราะฉะนั้นลองสรุปให้ตัวเองนะครับ descendant selector นะครับก็คือ selector ที่ มีการสืบทอดคุณสมบัติกันนั่นเองนะครับ โอเคตัวต่อมานะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น child selector นะครับ child selector child selector ก็เราจำง่ายๆเลยครับก็คือมันไม่มีการหลานไม่มีเหลนไม่มีอะไรละมันจะเอาเฉพาะลูกโดยตรงเลยโอเคไหมครับเอาเฉพาะลูกโดยตรงนะครับถ้ามีลงมีหลานอะไรไม่เกี่ยวละคือจะมีผลเฉพาะลูกโดยตรงนั่นเอง นะครับถ้ามีซ้อนกันอย่างอื่นมันก็จะไม่สนใจนะครับเพราะฉะนั้นผมขอก๊อป ก๊อปตัวนี้มาเลยนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนึงข่าวบุคลากรก็อาจจะเป็น นะครับข่าวสมมติข่าวพนักงานสมมตินะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้ โอเคผมเปลี่ยน article เป็นสมมุติว่าเป็นตัว อ่า div อ่าลองเป็นเป็น i เป็น ไอ ดี บ้างแล้วกันนะ ไอ ดี ชื่อว่า พนักงานเป็น m m news แล้วกันนะครับโอเคผมเปลี่ยนตัวนี้นะ เป็น div นะครับ ผมมี ไอ ดี ชื่อว่า m new นะครับ อ่าเหมือนเป็นแม่แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็มีอะไรนะ อ่ามีลูกเป็นข่าวหนึ่งกับ อ่ามีลูกเป็น p นะครับแท็ก p เป็นข่าวหนึ่งกับแท็ก p เป็นข่าวสอง นะครับ อ่าถ้าเป็น child selector เนี่ยเป็น child selector ก็คือมันก็จะ อ่าเป็นเฉพาะเป็นลูกโดยตรงเลยนะครับเช่น p ตัวนี้เป็นลูกโดยตรงของตัว อ่า div m new p ตัวนี้ก็เป็นลูกโดยตรงของ div m new อย่างนี้ นะครับส่วน p ข้างในไม่ได้เป็นลูกโดยตรงของตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าผมอยากให้ตัว ข่าวหนึ่งกับข่าวสองเนี่ยนะครับอ่ามี สมมุติ อ่ามีสีชมพู นะครับถ้าผมใช้เป็นแบบ child selector เนี่ยมันก็ควรที่จะเป็นสีชมพูสองอันนี้ถูกต้องไหมครับตัวนี้ มันไม่น่าจะมีสีละโอเคลองดูนะครับการเขียน child selector นะครับ ก็คือเราจะใช้เครื่องหมายมากกว่านะครับเมื่อกี้ผมก็จะอ้าง ไอ ดี ก่อนถูกต้องไหมตัวนี้ ไอ ดี ชื่อว่า mnew นะครับผมก็บอกว่าอ่าโอเค ไอ ดี ชื่อว่า mnews นะครับ ภายใน mnew ผมก็บอกว่าอะไรมี ตัว p ใช่ไหมฮะมีตัว p อยู่ผมก็ สามารถใช้เครื่องหมายเขาเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า นะครับแล้วก็ p แบบนี้นะครับ ก็คือให้มีผลเฉพาะลูกนะครับอ่าก็คือ tag p เนี่ยเป็นลูกนะครับเป็นลูกของ id mnew นั่นเองนะครับสมมุติให้ color เป็นสีชมพู นะครับโอเคผมเซฟแล้ว refresh นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมทำอะไรผิดหรือเปล่า m new อ๋อลืมเซฟตัวนี้โทษที ขอเซฟตัวนี้ก่อน refresh อ่าโอเคเห็นไหมฮะ จะเป็นสีชมพูสีชมพูข่าว หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่เป็นสีชมพู นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราใช้นะครับเครื่องหมายมากกว่าหรือใช้ selector แล้วเนี่ยมันจะได้เฉพาะลูกเท่านั้น นะครับเฉพาะลูกเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้ามีแท็กอะไรข้างในนะครับมีอ่าอย่างเช่นมี section ครอบแล้วอะไรเงี้ยนะครับ P เป็นลูกของ section ตัวนี้ไม่ถือว่าไม่ใช่เป็นชายละไม่ใช่เป็นลูกละ โอเคเคลียร์นะครับผมอ่ะต่อต่อมานะครับ ต่อมานะครับเขาเรียกว่าเป็น adjacent C อ่า adjacent sibling นะครับ selector นะครับโอเค ขอเรียกสั้นๆว่าเป็น adjacent นะครับ sibling selector นะครับ อ่า ตัว adjacent sibling นะครับอ่าถ้าเราดูง่ายก็คือมันก็จะเป็น อ่า อ่าเป็นการเลือกนะครับ element ที่อยู่ติดกัน นะครับแล้วต้องอยู่ใน element แม่เดียวกันด้วยนะนะครับอ่าเดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างกันนะครับเช่น อ่าเช่นอะไรเช่นผมมีอ่าสมมติว่ามีหัวข้อข่าวอีก สมมติแล้วกันนะครับหัวข้อข่าวหนึ่งแบบนี้เป็น tag h แล้วกันนะครับโอเคผมมี เอช สาม เดี๋ยวนะอันนี้เกิดมาจากไหน อ่ะผมมี เอช สาม นะครับ โอเคเป็นหัวข้อข่าวสองนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อข่าวสามเป็น เอช สาม เหมือนกันนะครับ adjacent sibling นะครับ ก็คือมันจะทำการเลือกนะครับ element ที่อยู่ติดกันนะครับ element ที่อยู่ตามหลัง เอาตามหลังดีกว่า ตามหลังแล้วก็ติดกันนั่นแหละนะครับ ก็คืออยู่ตามหลังนะครับ แล้วแล้ว element นั้นเนี่ยมันมันอยู่ใน element แม่ตัวเดียวกันด้วยนะครับเช่นอาจจะมีอะไรมาครอบตรงนี้ เช่นผมอยากอยากจะเลือกเฉพาะเนี่ยหัวข้อข่าวที่สองโอเคไหมครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยหัวข้อข่าวสองเป็น เอส สาม ใช่ไหมฮะติดกันกับตัว เอส สอง หัวข้อข่าวที่หนึ่งตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะเอาอย่างอื่นมาครอบก็ได้สมมุติผมเอาตัวเอาเป็น div แล้วกันนะครับเอาเป็น class มาลองดู class ดูบ้างตัวนี้นะครับมาครอบตรงนี้ไว้เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงสมมติเป็น class topic นะครับ class topic อ่าผมอยากเลือกตัวนี้ครับ อยากเลือกหัวข้อข่าวสองใน class topic ตรงนี้นะครับ ผมก็มาดูอ๋อมันมีอ้าวหัวข้อข่าวสามก็ดันเป็น เอส สาม เหมือนกันถูกต้องไหมครับ แต่ว่าผมอยากได้ตัวนี้ ผมก็มาดูว่าอ๋อไอตัว เอส สาม เนี่ยมันติดกับตัวนี้มันติดกับ เอส สอง เนี่ยในในใน class topic เนี่ย เพราะฉะนั้นผมสามารถที่เลือกตรงนี้โดยใช้ adjacent sibling ได้นะครับ โอเค มาดูเพราะฉะนั้นผมก็จะอ้าง class เลยใช่ไหมเมื่อกี้ class ชื่อว่าอะไรนะ topics นะครับ ผมก็โอเคมันติดกัน ผมก็บอกว่า เอส สอง มันตามหลังอะไรนะครับ โดยตรงเลยก็เป็น เอส สาม นะครับ color เป็นสีอะไรดี สีน้ำเงินแล้วกัน แบบนี้นะครับ adjacent ก็คือเราก็จะเห็นว่าจะใช้เครื่องหมายบวกนั่นเองนะครับจะใช้เครื่องหมายบวกนั่นเองในการที่เราจะเลือกนะครับ เอส สาม ที่ติดกันนะครับกับ เอส สอง ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัว เอส สาม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ เอส สาม ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีสีถูกต้องไหมครับ โอเค เราลอง refresh ดูอ่าเห็นไหมฮะ S เอส สาม ตัวนี้นะครับหัวข้อข่าวที่สองที่ติดกันกับตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ เอส สาม เหมือนกันแต่ไม่เป็นสีน้ำเงินนะครับอ่าอันนี้คือ adjacent sibling นะครับ สรุปอีกทีก็คือนะครับเราเลือกนะครับ element เอช ที เอ็ม แอล ที่อยู่ตามหลังนะครับติดกันนะครับ แล้วก็อยู่ในตัวแม่เดียวกันนะครับ ในที่นี้ก็คือเป็น div class topic นั่นเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเราก็จริงๆก็มี selector อีกนะครับ เช่นเป็นพวก general sibling หรืออะไรต่างๆนะครับเป็นรูปตัวหนอนเป็นรูปอะไรนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายตัวด้วยกันนะครับ เช่นเป็น selector ที่เป็น attribute อะไรต่างๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับพื้นฐานผมก็จะพูดถึงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครไปเจอ Selector อะไรแปลกๆก็ค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ